ตรง วันทยาฮัท พระเจ้าตากพร้อมที่จะทำการแสดงเพลงประจำหมู่แล้วครับ มือลง พระเจ้าตากพระเจ้าตากพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมครับพร้อมครับเพลงประจำหมู่สามสี่
จำ จำได้ไหมยะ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 ของเราคือไทย เราลบข้าได้ไม่เคยไปเลยจำตากได้ไหมยะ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 เรารักเมืองไทย เดินเล่นในหัวใจพวกเราใจทุกคน
พระเจ้าตากสามสี่
สดใส
มือลง พระเจ้าตากตรง วันทยาฮัท พระเจ้าตากขอขอบคุณครับ